สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่นะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องสาวหวึ่งเช่นเคยนะคะ วันนี้แอดก็มีแนวทางฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะคะ งวดประจำวันที่ 5 สิงหาคม 2565 มาแบ่งปันพี่ๆเช่นเคยเนาะ ก่อนไปรับชมเรามาดูผลของวันที่ 4 กันก่อนนะคะ วันที่ 4 นะคะ แอดให้เด่นไปที่ 1 2 แล้วก็ 7 เนาะวิ่งรูดที่ 2 นะคะ มาดูผลกันน้อยเฉพาะกิจนะคะ 1 4 2จะเป็น 4 1 2 ให้ก็ไม่เนาะพี่น้องจ๋าเนาะ4 2 1แต่ว่าตัวเด่นที่ 2 เรามานะคะ4 2แอดมี 2 4 เนาะพี่น้องจ๋ามาตัวไหนก็ได้เนาะ1 2 2 1 เราก็ได้เนาะ วิ่งรูดที่ 2 นะคะ ส่วนล่าง 94 เนาะ94 แอดหลุดไปนะคะ ส่วนพิเศษ 766 หลุดไป ส่วนล่าง 51 นะคะ เด่นที่ 1 ดูเด่นที่ 1 แอดให้ไป 1 ที่ 4 กับ18 เนาะ15 แอดตัดออกนะคะพี่น้องจ๋า ดูสิ แล้วก็ในนอยปกตินะคะ 492 แอดมี 29 เข้าตัวกลับนะคะ ตัวที่แอดเน้นด้วยนะคะ แล้วก็ล่าง 69 เนาะก็หลุดไปนะคะ สำหรับ VIP นะคะ 321 21 มาตัวที่แอดเน้นนะคะ พี่น้องจ๋าในกลุ่มก็เฮกันเช่นกันนะคะ ได้ทั้ง 11 ด้วยเนาะเพราะว่าตัวเด่นแอดก็ไปกัน 11 ให้นะคะ ส่วนล่าง 11 ก็มาเด่นที่ 1 อีกนะคะ พี่น้องจ๋า11 แอดก็ไม่ดึง 1 ออกมาเนาะแต่ว่าอยู่ในสูตรมัดรวมมีนะแอดให้ไปกันเบิ้ลแค่คู่เดียว มา 11 จริงๆแอดให้กันเบิ้ลไปที่ 11 ตัวเดียวคู่เดียวเลยนะสำหรับการเบิ้ลนะคะ วันนี้สูตรเม็ดเดียวนะคะ ก็เข้าไป 3 คู่เนาะวิ่งรูดที่ 2 นะคะ อันนี้ 7 มา 7 มาหลักร้อยนะคะ เข้าเฉพาะกิจบนเนาะปกติบนแล้วก็ VIP บนนะคะ วันนี้มาบนหมดเลยนะคะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยเนาะพี่น้องจ๋าแล้วก็พี่ๆท่านไหนสนใจอยากจะเข้ากลุ่มสามารถแอดไลน์มาตามนี้เนาะ ในกลุ่มก็จะมีหลากหลายแนวทางนะคะ พี่น้องจ๋าหุ้นเช้าถึงดึกเลยนะคะ หุ้นก็จะมีนิเคเนาะมีนิเคจีน ห้างไต้หวันเกาหลีลาวทีวีนะคะลาวสตาร์ ตอนนี้กำลังลุ้นเนาะพี่น้องจ๋าดู4 ทุ่มแล้วแอดเพิ่งได้อัดคลิปไว้นะคะ อันนี้ก็คือมัดรวม5ลาวเนาะก็คือลาวสตาร์ลาว VIP ลาวสามัคคีลาวสามัคคี VIP นะคะ ตารางแตก3ตัวไปแล้วนะคะลาวสตาร์3 4 5ลาวสามัคคี9 4 8แล้วก็ลาว VIP แตก3ตัวหมดเลยตอนนี้กำลัง หมุนของลาวสตาร์ VIP นะคะอันนี้แอดลงเฉพาะในกลุ่มเนาะ5ลาวนะคะ ถ้าใครสนใจก็ทักทายมาได้เนาะพี่น้องจ๋าในกลุ่มมีหลากหลายแนวทางให้ลุ้นนะคะ ไปกันต่อที่ฮานอยสูตรเม็ดเดียวเนาะ สามารถแอดไลน์มาได้เด้อพี่น้องจ๋าติดต่อค่าสมาชิกได้นะคะ เบาๆนะคะเบาๆเนาะไม่แอดก็ ไม่ได้เอาแพงเด้อพี่น้องจ๋ามาดูของวันที่5วันที่5สิงหาคม2565นะคะ ฮานอย สูตร เม็ดเดียวเนาะเดี๋ยวก็เขียนผิดอีกแอดนี่ ช่วงนี้อาจจะปล่อยคลิปช้าหน่อยเด้อพี่น้องจ๋าเพราะว่า บางทีแอดอัด แหน่เขียนผิดจ่อย เด่น แอดอัดคลิปไว้แล้วก็ ทิ้งโทรศัพท์ไว้หลับเลยนะคะคือเพิ่งมาโหลดตอนเช้าเนาะพี่น้องจ๋าก็เลยปล่อยคลิปช้าหน่อยนะคะ งานก็เยอะเนาะเลิกงานมาวางกระเป๋าก็ เข้าโต๊ะเลยนะคะกว่าจะได้แนวทาง ก่อนไปรับชมนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะแนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องจ๋าถ้าชื่นชอบก็ค่อยตามเนาะ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะคะ สำหรับตัวเด่นในของแอดในวันนี้นะคะก็จะมี 5 6 แล้วก็ 7 เนาะ6 หรือ 9 นะคะถ้าใครไม่ชอบ 6 ก็กลับหัวเป็น 9 เนาะมาคู่กันอยู่แล้วนะคะ 6 กับ 9สำหรับตัวที่แอดเน้นนะคะ เอาสำหรับตัวที่แอดให้รูดพี่น้องเอ๋ย สำหรับตัวที่ให้รูดนะคะแอดจะวิ่งรูดเดี๋ยวสักครู่นะคะ แอดจะวิ่งรูดที่ 5 นะคะ วิ่งรูดที่ 5 เนาะ ชุดกันแอดก็จะให้เป็น 6 กับ 7 นะคะ 5 ก็จะมี 50 51 52 53 54 55 56 57 58 แล้วก็ 59 นะคะทีนี้เรามาดูในชุดกันเนาะว่าแอดจะกันไปในตัวไหนกันบ้างนะคะพี่น้องจ๋าแนวทางอาจจะหลายตัวเนาะแต่พี่ๆก็ไม่ต้องตามทุกตัวเนาะเลือกตัวที่ชอบนะคะนำไปพิจารณาดูนะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ สำหรับแนวทางในชุดกันเนาะ กัน 6 นะคะ กัน 6 กัน 6 กัน 6 แอดก็จะมี 62 65 ส่วนในกัน 7 นะคะ 73 79 เนาะ ถ้าใครไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ถ้าใครชอบก็ตามได้เนาะมาดูตัวที่เน้นนะคะ เดี๋ยวจะลืมอีกเหมือนวันนั้นน่ะมัวแต่พูดเนาะแอดก็ลืมไปนะคะ สำหรับ5 ตัวที่แอดเน้นนะคะ ก็จะมี 52 นะคะ 53 56 เอ้า 56 65 พี่น้องเอ้ยดูแอดให้ 56 57 นะคะ 58 แล้วก็ 59 นะคะ ถ้าชื่นชอบเหมือนกันนะคะ พี่น้องจ๋าก็ จดไว้แคปไว้นะคะนำไปเป็นแนวทาง สำหรับ 65 เดี๋ยวแอดเปลี่ยนนะคะ พี่น้องจ๋า เดี๋ยวแอดดูตารางอีกแป๊บหนึ่งนะคะ มี 65 เนาะ 53 58 นะคะ 65อันนี้เป็น69เนาะพี่น้องจ๋าเป็น69นะคะเพราะว่าเลขซ้ำกันนะคะ แนวทางแอดเลอะเทอะไปหมดเลยพี่น้องจ๋า ที่ลบก็หมดนะคะ วันหยุดก่อนเดี๋ยวแอดออกไปซื้อเนาะไม่เป็นระเบียบเลย69นะคะพี่น้องจ๋าถ้าชื่นชอบเหมือนกันก็ จดไว้แคปไว้นะคะนำไปเป็นแนวทางนำไปพิจารณาดูนะคะ ก่อนออกไปแอดก็ขอกำลังใจเช่นเคยเนาะดูจบแล้วก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะหรือว่าถ้าเจอโฆษณาแอดก็ฝากเปิด ดูโฆษณาให้ด้วยนะคะก็ขอขอบคุณล่วงหน้าเลยแล้วกันนะคะขอให้พี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะมีโชคมีลาภกันทุกๆคนเลยเนาะเงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ